สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับ เช้านี้เราอยู่ที่บ้านหนองหญ้าปล้องครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ ฮะ ข้อเบี้ยวมันเก่าเนาะ เก่านอกครับพี่น้องครับ
อันนี้เป็น
นี่สามล้อดำครับ
สามล้อหรือห้าล้อวะ
ห้าล้อ ห้าล้อ ห้าล้อ
ห้าล้อ ส่งสามล้อ
การเกษตร
ครับ เก่า
เป็น
ญี่ปุ่น
นี่ แม่นๆ ครับ เป็นนำเข้า
ครับ
แบบเขาเจ้าเขาไม่ได้ใช้งานแล้ว
บัดนี้เฮาสิเอาไปไว้นา
แม่น
ให้พ่อลาวหัดขับแล้วก็ไปแก่เฟือง ตอนนี้ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งข้าวไปเบิ่งนาพร้อมครับ เป็นจั่งใดครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทก่อน
โอเคครับ
ถือไล่นี่ล่ะ ถือไล่นี่ล่ะ กล้องหน้า
มันกลับกล้องบ่ได้บ่
บ่ เดี๋ยวสิสตาร์ทอยู่ เขาปิดวาล์วน้ำมันไว้ติมื้อวาน
แม่น ปิดไว้ ว่าน้องปิดไว้ให้ เช็คเบิ่งว่ามันยังรั่วบ่ ไหนเซารั่วแล้วมั้ง
เอาลงตารางบ่
แม่นครับ
ลงตารางตรงๆ บ่ แค่นั้นเอง
ครับ
ชึบ บ่รั่วแล้ว
ลองสตาร์ทเบิ่งบัดนี้ เมื่อวานเอาเทปพันเกลียวพันไว้ <laughs> แก้ปัญหาไปก่อนครับ นี่
ติดบ่เนาะ
คันเร่งยังบ่ได้เอาขึ้น คันเร่งก็ฝืดแท้
คันเร่งฝืดแท้
บ่ได้ เป็นจั่งคือ
คือว่า
อันนั้นวาล์วนั่นได้อันนี้ไปบ่ วาล์วดับเครื่องวัน
บ่ บ่ บ่ได้เกี่ยวเลย ผมว่านี่เฮาสตาร์ทได้อยู่เด้เนาะ
แม่นครับ
ไอ้เราลงคุยกันบ่นี่
ฮะ
เอ๊ะ น้ำมันเริ่มซึมแล้ว เห็นบ่ ซึมบ่
ซึม
เป็นไงวะ เดี๋ยวพันเกี่ยวไปนำ เปิดมาทางไหน ทางนี้บ่
บ่ได้เลย
เปิดไว้กลาง
ตอนแรกมันอยู่หม่องใด
มันอยู่เทิงๆ จังซี่
เอามากลาง
ลงมาจังซี่เนาะ
ครับ
อ๋อ ถูกต้องแล้ว ลองสตาร์ทดูก่อน ไม่ติดครับ
เช็คน้ำมัน เช็คน้ำมันได้ เอาเทป เดี๋ยวเอาเทปพันเกลียวไปนำก็ได้ นี่ครับพี่น้อง โอ้ หัวแต่ล้างหน้าแล้ว บ่ได้แล้วดีดอก เพราะว่าผมสิกลับมาอาบน้ำอยู่ คอก็ยังบ่หลอนอยู่ เป็นรถการเกษตรเก่านอกครับ เป็นจากญี่ปุ่นเนาะ เราไปนากัน
เดี๋ยวลองกวนออกไปเนาะ
นี่ดำได้พร้อมพี่น้อง ดำสูงพร้อมครับ ดำสุดพร้อม แน่นอนครับ แน่นอน เดินหน้า
แต่ย่างเนี่ย
ไอ้ลองเหยียบเบรกให้สุด
โอ้
<laughs> โอ้
แห้งเหรอ
เปลี่ยนโมเลใหม่ ไปแล้ว บ่ค่อยได้ขับ เอามาก็บ่ค่อยได้ขับ ดับจ้อย เอามาบ่ค่อยได้ขับ
นี่โดนแล้ว
เนาะ จอดโดนโพด
จอดโดนแล้ว
สิได้เอาออกไปไว้นา
เดี๋ยวเอาไปไว้นา แล้ว
เดี๋ยวเราไปเบิ่งนากันเนาะ
แล้ว ขึ้น
ขออนุญาต โอ้ย ไปเลย ไปเลย ถังน้ำได้ โอ้ เปลี่ยนโมเลมาแล้ว เร็วเนาะ แต่ก็เร็วส่ำนี้
ขึ้นสายพานนี่
เร็วส่ำนี้ดอกวะ <laughs> เกียร์ได้นี่ เกียร์ 2 อย่าเบรกแฮงได้ ค่อยๆ เบรก <laughs> เราช่วยชัก วงเลี้ยวโอเคครับ วงเลี้ยวถือว่าโอเค
เดี๋ยวเปลี่ยนเกียร์
ลองเกียร์ 3 เบิ่ง เปลี่ยนโมเลมาเร็ว เร็วส่ำใด ช่วงเกียร์ค่อนข้างสิเข้ายากนิดหน่อย โอ้ เร็ว ตอนแรกเร็วส่ำนี้บ่ดิ ฮะ
ได้บ่ครับ
<laughs> โอ้ เร็วอยู่ได้ อันนี้บ่ได้เหยียบ บ่ได้เร่งคันเร่งแฮง ส่ำนี้ละ ไปส่ำนี้ละ
ส่ำนี้ละ
นี่นะครับพี่น้อง ไปหน้า ไปหน้า มันอยากสั่นเลยนะครับพี่น้องครับ เร็วอยู่เด้ หลีกเด้อ หลีกเด้อ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนากันครับ มื้อนี้เฮาแวะบ้านนะครับ ว่าคืนนี้เฮามีงานอยู่ที่อำเภอธาตุพนมนะครับ ยามแลงพุ้นล่ะครับ จะสิเดินทาง ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอสมเด็จครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ บ้านพี่ฮอดดี้ครับ เบรก <laughs> เอ้ย เอ้ย <laughs> ลมเลยเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ลม อากาศค่อนข้างเย็นครับมื้อนี้ครับ อยากสั่นครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับ แล้วพ้อกันคลิปต่อไปครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนาอยู่ พ้อกันอยู่นาพุ้นล่ะนะครับ อันยังก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับ ในช่วงนี้ โอ้ย ช่วงนี้ก็เร็วอยู่ ถือว่าเร็วอยู่ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ของตั๋นอรรถพล ลำเพลิน Official ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ นี่พี่น้อง ข้าวกำลังเหลือง แล้วพ้อกันนะครับ อยู่นาครับ